เรื่องแสงเทียน นักธุรกิจเศรษฐีชาวจีนผู้หนึ่ง เริ่มเข้าสู่วัยชรา ต้องการวางมือจากธุรกิจ จึงเรียกลูกชายทั้งสามคนมาพบ และบอกว่า พ่อไม่อยากแบ่งธุรกิจของพ่อให้ลูกๆ แต่พ่อต้องการจะรู้ว่าคนไหนมีแววจะเป็นนักธุรกิจที่ดีที่สุด พ่อจะทดสอบพวกเจ้า เพื่อจะดูว่าใครสมควรได้เป็นผู้ดูแลธุรกิจทั้งหมดของพ่อต่อไป เขาได้ให้เงินลูกคนละสิบเหรียญ เพื่อหาซื้ออะไรก็ได้ที่จะใส่ให้เต็มห้องว่าง คนไหนสามารถทำให้ห้องเต็ม คนนั้นคือผู้ชนะ ลูกคนแรกไปซื้อต้นไม้ ที่มีใบดกหนา แล้วให้คนลากมาใส่ในห้อง แต่มันกินเนื้อที่เพียงแค่ครึ่งห้องเท่านั้น ลูกคนที่สองไปซื้อหญ้าที่ชาวนาตัดทิ้งไว้ในทุ่งนา เขาให้คนแบกมาใส่ไว้ในห้อง แต่มันก็ไม่เต็มห้องอยู่ดี ลูกคนที่สามซึ่งเป็นคนที่ฉลาดที่สุด ไปที่ร้านเล็กๆในตลาด ซื้อเทียนราคาถูกมาเล่มหนึ่ง พอตกค่ำก็เชิญพ่อมาที่ห้องใหญ่นั้น และจุดเทียนวางบนพื้นกลางห้อง ทันใดนั้นห้องก็สว่างด้วยแสงเทียน ไม่มีส่วนไหนของห้องที่แสงเทียนไปไม่ถึงเขา เขาจึงได้เป็นผู้ครอบครองธุรกิจทั้งหมด ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ท่านคือแสงสว่างส่องโลก เรื่องเกลือจิ้มเกลือ ชายหนุ่มซื้อปลามาจากตลาด เขาบอกภรรยาว่า ที่รัก ผมซื้อปลามา คุณช่วยทอดให้หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะไปดูหนังสักเรื่องหนึ่ง แล้วจะกลับมากิน เมื่อภรรยาได้ยินว่าสามีจะไปดูหนัง ก็เอ่ยขึ้นว่า ฉันไปดูด้วย ชายหนุ่มได้ตอบกลับไปว่า อย่าไปเลย คุณอยู่ทำกับข้าวที่นี่ ค่าตั๋วก็แพง ผมไปดูคนเดียว เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง พร้อมทานปลาที่คุณทำนะ เมื่อชายหนุ่มกลับมาจากดูหนัง ก็เดินเข้าไปที่ห้องครัว แล้วถามภรรยาว่า คุณ ปลาทอดอยู่ที่ไหน ภรรยาสาวนั่งอ่านหนังสือด้วยอาการสงบ แล้วตอบว่า ฉันกินหมดแล้ว มามา มานั่งใกล้ๆฉันเลยคุณ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าปลามันอร่อยยังไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไร เขาก็อาจจะปฏิบัติต่อคุณอย่างนั้น